สวัสดีค่ะ รุ้ง Love Expert นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการคบรุ้งสำเร็จใน 3 นาทีล้อเล่นค่ะ <laughs> วันนี้นะคะก็เป็นรายการเดิมนะคะคบบัณฑิตสำเร็จใน 3 นาทีนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตเปิดรายการโดยรุ้ง Love Expert นะคะ รุ้ง Love Expert เป็นใครก็เป็นเจ้าของนะคะ Audio Book แผ่นนี้นั่นเองนะคะโชว์แค่นิดเดียวพอนะคะ ยังไงนะคะก็วันนี้เนี่ยในฐานะของ Love Expert ใช่ไหมคะ นอกจากในเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญในการใช้ชีวิตของเราแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานะคะ เรียกได้ว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่ชีวิตเนี่ยเป็นยังไงนะคะ และในวันนี้เองนะคะก็ต้องขอนะคะ เรียนเชิญแขกรับเชิญนะคะของรายการเรานะคะ อาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของรายการตัวจริงมาแล้วนะคะ
<laughs> วันนี้จะให้อะไรกับผู้ชม ให้เคล็ดลับอะไรกับผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์
คือ รุ้งเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยชีวิตเราในทุกๆด้านก็จะยิ่งยอดเยี่ยมไปด้วยนะคะพอดีว่าลุงมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะอาจารย์
ต้อง ความลับของแมรี่
ความลับของแมรี่ จริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่หมดสต็อกไปนานแล้วคือขายดีมากนะคะแล้วก็อาจารย์ทนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหว
อืม อืม อืมอืม
ก็เลยเอากลับมาอีกรอบนึงนะคะ ลุงอ่านเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้สนุกมากๆ และสิ่งที่ลุงได้รับเลยเนี่ยคือสิ่งละอันพันละน้อยที่เป็นเกร็ดเคล็ดลับในการทำให้อาจารย์กับพี่แมรี่เนี่ย
อืม อืม
ครองรักกันอย่างมีความสุข รายละเอียดของความสัมพันธ์ในการดูแลซึ่งกันและกัน
อืม
การเข้าใจ
อืม
การสังเกตอะไรพวกนี้จากหนังสือเล่มนี้เลย
อืม จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ สนุกที่สุดที่ผมเคยเขียนมานะผมว่ามันแบบมัน คือไม่มี คือมันเบาอ่ะเบาแต่ว่ามันมีเกร็ดเคล็ดลับอะไรตลอดเลยแล้วก็คนเสียงที่ตอบรับมานี่ดีมากแต่ผมรู้เลยว่า มันขายได้ไม่ได้ยอดเท่ากับเล่มอื่นของผมเพราะอะไรเพราะ บอกว่าตอนนั้นเรายังทำการตลาดไม่ค่อยเป็นเราทำตลาดไม่ค่อยเป็นแล้วก็คนอาจจะงงๆหน่อยว่าชื่อความลับของแมรี่แปลว่าอะไรวะแล้วมันเกี่ยวกับอะไรว่าอะไร มันงงหน่อยนึงแต่ว่า ข้างในเนี่ยถ้าได้อ่านเนี่ยทุกคนนี่แบบ สนุกกันหมดเลยแล้วก็ได้เคล็ดได้ไอเดียดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์
มีอันนึงนะคะที่มาเจออาจารย์แล้วนะคะ ก็ต้องถามเลยแล้วกันเนาะ มีอันนึงนะคะที่พี่แมรี่พูดเลยว่าเราจะไม่หลับไปด้วยความโกรธอะค่ะ
โกรธ
อันนี้ค่ะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆอาจารย์แบบ
ใช่ คือผมกับแมรี่นี่จะไม่มีการโกรธกันข้ามวัน คือ จริงๆเราแทบไม่ค่อยทะเลาะกันนะนานๆทีแล้วก็ถึงแม้ว่ามีเรื่องมันก็ต้องมีบ้างนะคนอยู่ด้วยกันนานๆก็จะต้องมีขัดใจกันบ้างอะไรนะ แล้วเราจะไม่ทำเราจะพยายามจะ คุยกันดีๆคุยกันแบบซอฟๆแล้วก็จะไม่โกรธกันเกิน คืนนั้นผ่านไปตอนเช้าก็เริ่มวันใหม่เริ่มวันใหม่ที่เริ่มจากศูนย์ใหม่ว่าโอเคเราไม่มีอะไรคาใจกันแล้วนะครับนี่เป็นกฎของเรากฎที่เราใช้กันมาตลอดแล้วก็
อืม
ช่วงหลังๆเนี่ยผมจำไม่ได้ไม่รู้กี่ปีเราอยู่กันด้วยความสงบสุขแล้วก็ความรักมันมากขึ้นเพราะว่าไม่เคยมีทะเลาะกันเลยนะครับน้อยมากที่จะทะเลาะกัน
เนี่ยค่ะคืออ่านแล้วก็ประทับใจมากอยากเข้านอนด้วยความโกรธนะคะ
ครับ อืม
คืออาจารย์เองก็เคยสอนว่าก่อนนอนเนี่ยเป็นเวลาที่เรียกว่าเป็นสำคัญน่ะของวันเหมือนกันเป็นเวลาที่เราจะได้ทบทวนตกผลึกแล้วก็คิดเรื่องที่แบบยอดเยี่ยมก่อนนอน
ใช่ ใช่ อืมอืม
ทีนี้เนี่ยพอเรามีคู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมอยู่ข้างๆเราด้วยเนี่ย
อืม
โอ้โหเรายิ่งหลับไปด้วยพลังด้วยความรักด้วยความสุขนะคะ
อืม
ก็ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่รุ้งอยากจะ ให้เคล็ดลับเพื่อนๆเลยคือในยุคนี้เราทุกคนก้มหน้าติดโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
เคยไหมคะที่คุณนอนอยู่บนเตียงอะสามีหนึ่งเครื่องภรรยาหนึ่งเครื่อง
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นกันทั่วโลก
ใช
<laughs> เป็นกันทั่วโลก
่ คืออยากจะให้เตียงนอนนะคะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมคะ
อืม
ให้เวลานั้นคุณวางโทรศัพท์ หรือวางโลกโซเชียลไว้แล้วให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีแค่คุณสองคนน่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสซึ่งกันและกันก่อนนอนนะคะคืออันนั้นรู้ว่ามันเป็นพลังทำให้เช้าวันใหม่ของคุณเนี่ยจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
<laughs> เนาะประมาณนี้
อืมครับผมโอเคแล้วก็มีเรื่องจะบอกกับผู้ชมหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อโอเค
สัมมนาอืม
สัมมนานะคะ
อืม
ของรุ้งเนี่ยที่จะจัดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะเป็นสัมมนาสั้นๆครึ่งวันนะคะพูดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วก็อาจารย์ได้ให้เคล็ดลับแล้วเนี่ยในสัมมนาของรุ้งนะคะที่มีชื่อว่า Secret of Attraction
ชื่อโดนมากเลย Secret of Attraction
เนาะ
ความลับของการดึงดูด
ใช่การใช้แรงดึงดูดในการดึงดูดความรักนะคะแล้วก็ต้องนะคะขอเชิญนะคะอาจารย์กับพี่แมรี่นะคะ
อืม อ่า
มาเป็น Special Guest ให้กับสัมมนาของรุ้งด้วยนะคะ
อ่า ยินดีครับยินดีเพราะว่าผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยเดินลงลิฟต์มานิดนึงก็ถึงแล้ว <laughs> ถึงที่สัมมนาแล้ว <laughs> เพราะบ้านผม กับที่สัมมนานี่อยู่ตึกเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะก็อยากจะชวนเชิญเพื่อนๆนะคะได้มาสัมผัสประสบการณ์นะคะของคู่รักที่ใช่แล้วทำให้ชีวิตยอดเยี่ยมยังไงแล้วก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับในการใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดคู่ชีวิตที่ง่ายสั้นและนำไปใช้ได้จริง
อืม อืม
มาให้ทุกคนได้เรียนรู้ในวันนั้นด้วยค่ะ
อืมครับสรุปนะครับอย่าลืมสุดท้ายก็คือการได้คู่ที่ใช่ ไม่ใช่เรื่องสุ่มสี่สุ่มห้า มันเป็นเรื่องที่เรากำหนดได้จากจิตของเรา เป็นจากความคิดของเราแล้วก็การมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นตลอดเวลารักกันตลอดเวลาแต่งงานกันแล้วรักกันมากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่เรื่องฟลุกเป็นเรื่องที่เราวางแผนมันก่อนเรื่องที่เราตั้งใจว่าอยากจะทำแบบนั้นเรื่องที่เรา เป็นคน ควบคุมมันเองเราเป็นคนที่ตั้งจิตอย่างนั้นแล้วเราก็ทำให้มันตามนั้นไม่ใช่อย่าให้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเพราะมันเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตคุณถ้าคุณมีคู่ที่ไม่ใช่ ชีวิตโคตรจะทรมาน ถ้าหรือว่าถ้ามีความสัมพันธ์ที่กับครอบครัวที่กับแฟนที่ไม่ใช่ ก็ชีวิตโคตรทรมานเหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้ามันมีวิธีที่คุณสามารถตั้งจิตตั้งใจ แล้วได้อย่างที่ต้องการ 100% เกิน100ด้วยซ้ำบางครั้งบางทีนะผมตื่นขึ้นมาตอนเช้ายังแบบงงเลยว่าเฮ้ยฉันตื่นขึ้นมาอยู่ข้าง แฟนสวยขนาดนี้เหรอโอ้โหทำไมเราโชคดีขนาดนี้เลยบางทีนอนก่อนนอนไปยังไม่นั่งคิดเลยทำไมเราโชคดีขนาดนี้นะว่าไอสิ่งที่เราฝันไว้ตอนวัยรุ่นเนี่ยเป็นความจริงอ่ะได้ตื่นขึ้นมาเจอหน้าเหมือนดาราฮอลลีวูดอ่ะคิดดูโอ้โห
อืม
เนี่ยหน้าแบบเนี้ยคุณคิดดูหน้าตี๋ๆแบบเนี้ยนะได้แฟนแบบนี้นี่ตั้งใจมาไม่ใช่เรื่องฟลุกบอกเลยไม่ใช่เรื่องฟลุกผมตั้งจิตมันแล้วมันเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ทำได้เดี๋ยวเราจะมาวันที่เท่าไหร่นะ
อาทิตย์ที่22พฤศจิกาค่ะ
22เราจะมาให้เคล็ดลับทั้งหมดเลยคุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้และเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับสรุปสุดท้ายนี้ก็ขอลาผู้ชมไปแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ